ปากไม่ได้ทรง ปากบาง เราไปหาหมอเพชรกันดีกว่าค่ะ
ครับผมลักษณะของปากที่เล็กนะครับลักษณะที่ไม่ได้ทรงเราจะปรับโดยการฉีดฟิลเลอร์นะครับสำหรับฟิลเลอร์ที่เราจะใช้ฉีดในวันนี้จะเป็นตัวนี้ครับ Restylane Kysse ครับผมเป็นฟิลเลอร์ตัวใหม่ของค่าย Restylane นะครับสำหรับฉีดปากโดยเฉพาะเป็นฟิลเลอร์ตัวแรกและตัวเดียวในไทยตอนนี้ที่สามารถฉีดปากได้สวยงามมากที่สุดครับ ตอนแรกนะครับลักษณะปากบนนะครับจะค่อนข้างบางนะครับจะไม่มีทรงนะครับผมแล้วก็ไม่มีกระจับบริเวณตรงกลางลักษณะปากล่างจะเป็นเส้นตรงนะครับจะไม่มี curve ไม่มีส่วนนูนเลยตอนนี้เราสามารถปรับปากด้านบนนะครับให้มีกระจับสวยงามมุมปากยกสวยสองข้างนะครับบริเวณตรงกลางมีกระจับที่เด่นบริเวณด้านล่างนะครับเป็นลูกเชอร์รี่สองลูกหรือเรียกว่า cherry kiss นะครับผมเป็นลักษณะของปากที่ค่อนข้างเซ็กซี่นิดนึงสำหรับท่านไหนนะครับสนใจที่ต้องการมีปากที่อวบอิ่มแบบนี้ลักษณะปากที่ทรงสวยแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ Fiora Clinic นะครับเรามั่นใจนะครับว่าเราใช้ยาแท้แน่นอนนะครับผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอนครับขอบคุณนะครับ